สวัสดีเจ้า สวัสดีงามๆ นะเจ้า ปะกั๋นอีกแล้วเนาะ วันนี้เนาะ กับข้าวตางเมืองเหนือบ้านเฮานะเจ้า วันนี้ป้าก็จะมาแก๋งแคไก่เจ้า ก็มีไก่นะเจ้า ซึ่งกกหั่นไว้เรียบร้อยนะเจ้า เฮาก็จะแก๋งนี่เจ้า ใส่มะแข้งมะเขือเนาะ วันนี้มีไอ้เขาฮ้องหน่อข่าอี้เนาะเจ้า แล้วก็มีผักแคเจ้า ผักแคมีหลากหลายอย่างเนาะเจ้าเนาะ ต่อไปเฮาจะมาผ่อเครื่องพริกแก๋งกั๋นนะเจ้า ว่ามีหยังพ่องเนาะเจ้า พริกแก๋งของเฮาก็มีข่า ตะไคร้เจ้า ข่าตะไคร้เนาะ มีพริกแห้ง มีมะแข่นเจ้า มีเกลือนิดหน่อย หอมขาวหอมแดงนะเจ้า แล้วก็เม็ดหอมน้อยนะเจ้า เม็ดหอมป้อมนั่นเองนะเจ้า เพื่อบ่เป๋นก๋านเสียเวลาเนาะเจ้า ป้าได้โขลกได้ต๋ำไว้เรียบร้อยแล้วเนาะเจ้า เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปเนาะเจ้า โขลกไว้เรียบร้อยแล้วนี่เจ้า ทีนี้ป้าจะมาใส่ป๋าฮ้ากั๋นก่อนเนาะเจ้า ยังป๋าฮ้าบ่ได้ใส่เจ้า เจ้า นี่ก็เรียบร้อยแล้วนะเจ้า เรียบร้อย แต่ทีนี้เฮามาผ่อตี้หม้อดีกว่าเนาะเจ้าเนาะ ปิดไฟก่อน ปิดไฟอ่อนๆ นะเจ้า นี่เจ้า ปิดไฟอ่อนๆ เนาะ เปิดไฟอ่อนๆ ไว้เจ้า นี่เจ้า ป้าก็จะใส่น้ำมันไปนิดหน่อยนะเจ้า เจ้า เปื้อผัดน้ำพริกเนาะเจ้าเนาะ เอาน้ำพริกเนี่ยเจ้า ลงไปผัดมันหอมกั๋นเนาะเจ้าเนาะ อ่อนๆ เจ้า อ่อนๆ เนาะ ผัดน้ำพริกหอม แล้วก็เอาไก่เนี่ยเจ้า ลงไปเลยเนาะเจ้าเนาะ ใส่เข้าไปคั่วก่อนเนาะเจ้าเนาะ คั่วไก่หื้อมันหอมๆ ก่อนเจ้า หน้าหนังนี่มันตึงๆ ก็ใจ๊ได้แล้วเจ้า สีสันน่ากิ๋นแล้วเจ้า หอมมาละเจ้า คั่วหอมๆ สักหน่อยนึ่งเจ้า โอ้ แต่น้ำมันตึงๆ เจ้า เจ้า ทีนี้ก็จะมาใส่น้ำกั๋นนะเจ้า น้ำล้างครกก่อนเจ้า น้ำล้างครกใส่ไปเนาะเจ้า น้ำล้างครกลงไปแล้วนะเจ้า ทีนี้เฮาก็จะเติมน้ำไปก่อนนะเจ้า เติมน้ำลงไป พอท่วมเนาะ ไก่มันบ่ใจ้ไก่เหนียวเนาะเจ้า เป๋นไก่สามสายพันธุ์เนาะเจ้า น้อยนะเจ้า น้อยเปื้อใส่ เนี่ยเจ้า มะเขือเฮาก็ผ่าแจ่น้ำไว้นะเจ้า บ่อั้นมันจะดำเนาะเจ้า มันเป๋นอันนี้เจ้า ใส่มะเขือสองอย่างนะเจ้า วันนี้ใส่มะเขือแจ้น้อยตวยนะเจ้า มะเขือคืน แล้วก็มันมีบ่นักเนาะ เลยเอามะเขือเจ้าพญาเข้ารวมปะไปหน้อยเจ้า รอมันเดือดสักกำก่อนเนาะเจ้า ทีนี้เฮาก็จะมาปรุงรสกั๋นเลยนะเจ้า มาปรุงรสกั๋นก่อนนะเจ้า ระหว่างตี้ว่ารอเดือดแล้วเจ้า เฮาก็จะใส่เนี่ยเจ้า รสดีลงไปนิดหน่อยเจ้า นี่เจ้า ผงปรุงรสเนาะ แล้วก็ชูรสนิดหน่อยเจ้า ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลาย บ่ใส่ก็บ่ลำเนาะ น้ำป๋าเพื่อความหอมกลมกล่อมเจ้า โอ้ เดือดสะบุนสะบุนแล้วนี่เจ้า เดือดแล้ว หอมแล้วเจ้า เดือดไปแล้วนะเจ้า เพราะว่าไก่นี่มันเป๋นไก่อ่อนนะเจ้า ไก่บ่เหนียวเนาะ ทีนี้ป้าก็จะมาใส่เนี่ยเจ้า มะแข้งมะเขือ แล้วก็ เขาฮ้องอะหยัง หน่อข่าเนาะเจ้า วันนี้ได้ใส่หน่อข่าตวยเนาะเจ้า ใส่ไปเลย เต๊กหมดไว้นี่ก่อนเนาะเจ้าเนาะ เปิ้นเดือดอันนี้ก่อนนะเจ้า สักกำก่อนนะเจ้า เดือดปุดๆ แล้ว เดือดสะบุนสะบุนแล้ว ทีนี้จะมาจิมก่อนนะเจ้า จิมสักกำก่อน ชิมก่อนเนาะว่ารสชาติจะลำก่อนะเจ้า จั๊บพอดีเจ้า รสชาติ ยังบ่ได้เติมหยังเลยเจ้า ทีนี้เฮามาเตรียมผักเนาะเจ้า ฆ่าเวลาระหว่างรอตี้ว่ามะเขือมันจะนิ่มๆ นะเจ้า จะสุกนะเจ้า เฮาบ่ต้องมันสุกแต๊นะเจ้า เดี๋ยวเฮาจะใส่ผักแคลงไปเนาะ ทีนี้เฮาก็จะใส่ผักแคลงไปเลยนะเจ้า มีดอกแคเจ้า ใบกะเพราเจ้า กุ้มป่อแคนั่นเองนะเจ้า มีแผวใบเสลดพังพอนเนาะเจ้า ผักขนก ยอดมะเฮือดมะไห่นะเจ้า ใส่ไปเลย ยังสองอย่างนี้ไว้ใส่ทีหลังนะเจ้า หอมแย่กับผักละนี่ไว้ใส่ทีหลังเนาะ มันจะได้หอมๆ นะเจ้า คนผ่อก่อน แก๋งแคแต่ละบ้านแต่ละพื้นตี้ก็ บางตี้ก็ทำบ่เหมือนกั๋นนะเจ้า สูตรใผก็สูตรมันเนาะเจ้า แก๋งแคแก๋งป่าของเฮานี่เนาะ จะใดป้าก็ฝากกดไลก์กดแชร์ป้าจิมเด้อเจ้า เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋เนาะเจ้าเนาะ เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อป้าเพื่อจะได้ทำคลิปต่อๆ ไปนะเจ้า ทีนี้เฮาจะมาใส่ผักตี้เหลือนี่นะเจ้า เจ้า แย่กับอันผักละผักชะอมเนี่ยเจ้า ใส่ไปเลยนะเจ้า เจ้า คน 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 เจ้า หอมขนาดเจ้า หอมตี้สุดเลยนี่ หอมออกแผวนอกจอปู้นเนาะเจ้านี่ เฮาได้ใส่หอมแย่เนาะ นี่เจ้า เอาผักหมอกสีเขียวสดใสเนี่ยเจ้า ปิดไฟแล้วเนาะ ปิดไฟแล้ว ดู หอมขนาดเจ้า ทีนี้เฮาก็จะมาตักใส่ถ้วยกั๋นนะเจ้า หอมเจ้า เนี่ยเจ้า น่ากิ๋นนะเจ้า มาเจ้า มาปี้น้อง มากิ๋นข้าวตวยกั๋นเนาะ ดู เหมาะขนาดแก๋งแค แก๋งแคไก่อี้หน่อเจ้า แกงแคไก่ เนี่ยเจ้า น่ากิ๋นก่อเจ้า น่ากิ๋นเนาะ เจ้า คลิปนี้ก็ขอตั๋วไปกิ๋นข้าวก่อนนะเจ้า ปะกั๋นคลิปหน้าเจ้า สวัสดีเจ้า